สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนค่ะ วิชาสังคมศึกษาภาคเรียนที่ 2 พบกับคุณครูวิรงรองคันทิก เราจะเริ่มหน่วยการเรียนที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 อยู่ในสาระเศรษฐศาสตร์ค่ะ ก็คือผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบ สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดส 3.1 ป 6/1 อธิบายบทบาทของผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบ เรามาดูหัวข้อที่ 1 กันนะคะ ก็คือความหมายและความสำคัญของผู้ผลิต นักเรียนเรียนเศรษฐศาสตร์มาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2 3 4 และ 5 คงจะพอได้ยินคำว่าผู้ผลิตผู้บริโภคกันมาพอสมควรแล้ว เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผู้ผลิต เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงใคร ผู้ผลิตก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงทรัพยากร ทรัพยากรหมายถึงอะไร ก็หมายถึงสิ่งที่มีอยู่ตามสภาพแวดล้อม เช่น ดินน้ำอากาศ แสงพืชสัตว์อะไรเหล่านี้นะคะ เปลี่ยนแปลงยังไง เปลี่ยนแปลงให้เป็นสินค้าและบริการ พอเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งนั้นที่ได้ขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงทรัพยากร มันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของทรัพยากร แล้วก็สิ่งที่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงจากการผลิตก็จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเอง ผู้ผลิตนั้นจะทำหน้าที่นำทรัพยากรเหล่านั้นหรือว่าปัจจัยการผลิต อันนี้อีกคำหนึ่งปัจจัยการผลิต ได้แก่อะไรบ้างคะ ปัจจัยการผลิต ทุนนะเก่งมากค่ะ อะไรอีก ที่ดิน ที่ดินสองแล้ว แรงงานเก่งมาก และผู้ประกอบการปัจจัยการผลิต ทุนที่ดินแรงงานผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นทรัพยากรเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าทรัพยากรเศรษฐศาสตร์ มาแปรสภาพโดยผ่านอะไร กระบวนการผ่านกระบวนการผลิต สิ่งที่ได้ก็เรียกว่าผลผลิตนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ในรูปของอะไรบ้าง <coughs> อยู่ในรูปของสินค้าต่างๆ ผลิตออกมาเป็นสินค้าต่างๆยกตัวอย่างเช่นรถยนต์ก็ผ่านกระบวนการนำทรัพยากรมาผ่านกระบวนการผลิตแปรรูป นะคะสู่กระบวนการตรงนี้กระบวนการผลิต ได้เป็นรถยนต์อะไรอีกตัวอย่างอาหารนี่กว่าจะมาเป็นต้มยำกุ้งสีสวยๆในจานนี้ผ่านกระบวนการมาแล้ว กระบวนการผลิต ต่อไปเสื้อผ้า นะคะเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ผ่านกระบวนการ ผลิต นำทรัพยากรอาจจะเป็น ใยธรรมชาติใยสังเคราะห์ผ่านกระบวนการมากลายมาเป็นเสื้อผ้า หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อสำคัญใน วันนี้นะคะก็คือบทบาทของผู้ผลิต ที่มีคุณภาพคุณครูย้ำตรงนี้นะผู้ผลิตที่มีคุณภาพ เมื่อกี้ ถ้า นักเรียนยังจำได้ตัวชี้วัดนี้บอกว่าอธิบายอะไรคะ อธิบายอะไร ในตัวชี้วัดเราบอกว่าอธิบาย บทบาทของผู้ผลิตที่มีคุณภาพมาดูซิผู้ผลิตที่มีคุณภาพนั้นก็บอกว่าจะต้องมีคุณธรรม อะไรบ้างมาดูมีคุณธรรมที่หนึ่ง มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค ซื่อสัตย์เกี่ยวกับอะไรบ้างเช่นยกตัวอย่าง ไม่โฆษณาสินค้าเกินคุณภาพที่เป็นจริง สมมติว่า นักเรียนคะเราเนี่ยเกิดมา ผิวมันก็ดำดำดำนั่งดูเพื่อนมันขาวผ่องยองใยสวยกันทั้งนั้น เราก็อยากจะขาวอย่างเขาบ้าง เห็นโฆษณาตัวหนึ่ง ใช้แล้วผิวจะขาวผ่องยองเป็นยองใย ใบหน้าจะผุดพองเห็นผล3 วัน 7 วัน ดำมาตลอดชีวิตแล้วมันจะขาวใน3 วัน 7 วันมันใช่ไหม อันนี้ก็เกินจริงนะคะ ต่อไปอะไรอีกไม่ปลอมปนสินค้าเพื่อลดต้นทุนการผลิต และนำมาจำหน่ายในราคาที่แพงให้แก่ผู้บริโภค 2. ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ และพัฒนาคุณภาพของสินค้าของตัวเอง พัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหาส่วนประกอบที่ดีมีประโยชน์ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภค นี่ก็เรียกว่าสินค้ามีคุณภาพ 3. คุณธรรมข้อที่3มีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร ก็โดยการที่ไม่ผลิตสินค้าที่ส่งผลกระทบ ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เมื่อผลิตสิ่งใดแล้วมีโรงงานมี แหล่งผลิต เราจะมุ่งแต่ประโยชน์ หา ถ้าผู้ผลิตมุ่งแต่หาประโยชน์โดยไม่สนใจ หน่วยอื่นๆเลยนะคะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมไม่สนใจผู้อื่นที่อยู่ใกล้เคียง แบบนั้นก็ไม่ได้ไม่ควร อย่างเช่นมาดูตัวอย่างเจ้าของโรงงานต้องบำบัดน้ำเสีย จากโรงงานก่อน มีกระบวนการของการบำบัดให้น้ำเสีย ไม่ ส่งผลต่อมลพิษทางน้ำ ไม่ใช่อยู่ๆออกจากท่อระบายมาก็ทิ้งไปเลยไม่ได้ผ่านกระบวนการบำบัด ก่อนนะคะที่จะทิ้ง เพราะว่าน้ำเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปล่อยลงสู่แม่น้ำพอปล่อยลงสู่แม่น้ำแล้วก็ไปกระทบอะไรอีกคะนักเรียน สิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำตามธรรมชาติก็อยู่ไม่ได้ นะแม่น้ำลำคลองก็ใช้การไม่ได้กลายเป็น น้ำเน่าเสีย เหล็กน้ำเน่า ต่อไปคุณธรรมข้อที่4ผลิตสินค้าที่ไม่ผิดกฎหมาย และไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม เห็นไหมคะนี่คือ ผู้ผลิตมีคุณภาพขอโทษค่ะ ต้องมีคุณธรรมด้วย นะคะซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมีความรับผิดชอบ ไม่ผลิตสินค้าที่ผิดกฎหมาย ผู้ผลิตยึดคุณธรรมดังกล่าวจะส่งผลอะไร ส่งผลให้ได้รับความเชื่อถือจากผู้บริโภคแล้วก็ขายสินค้าได้โดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ผู้ผลิตที่มีคุณภาพนอกจาก จะมีคุณธรรมดังที่กล่าวมาแล้วนั้นนะคะสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือผู้ผลิตที่มีคุณภาพนั้นจะต้องมีทัศนคติในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทัศนคติหมายถึงแนวคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะคะผู้ผลิตที่ดีนั้นควรมีทัศนคติ ในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล เกิดประโยชน์และคุ้มค่าสูงสุด เพื่ออะไรคะ ให้สามารถนำทรัพยากร ที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด ทีนี้นักเรียนลองย้อนไปดูทรัพยากรในปัจจุบันนี้ลูก ทรัพยากรหลายๆอย่างลดลงเป็นอย่างมาก สร้างใหม่ทดแทนไม่ได้ ทีนี้ถ้าใช้อย่างฟุ่มเฟือยเนี่ย ในอนาคต ทรัพยากรบางอย่าง ก็อาจจะหมดไป บางอย่างบอกว่าสร้างทดแทนได้ปลูกป่าทดแทนได้ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่กว่าที่จะโตทดแทนได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่นำไปใช้อยู่ ต้องใช้อย่างคุ้มค่า นะคะ ต่อไปการผลิตสินค้าและบริการจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเห็นไหม เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคแต่ขณะเดียวกันนั้น จำนวนทรัพยากรกลับลดน้อยลงนี่ไหม อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ดังนั้นผู้ผลิตและผู้บริโภคจึงต้องคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วทำยังไง ดังนี้ปฏิบัติดังนี้ผู้ผลิต 1. เลือกใช้ทรัพยากรที่มีใน ท้องถิ่นเพื่ออะไรคะประหยัดต้นทุนการผลิต ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไป ขนส่งมาจากที่อื่นไกลๆนะคะ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าไม่เหลือทิ้ง ต่อไปผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคไม่ผลิตเกินความจำเป็น ต่อไปอะไรอีกเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อะไรอีกใช้สินค้าและบริการอย่างคุ้มค่าเช่นซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้เมื่อมีการชำรุดแทนการซื้อใหม่ เอาละเมื่อผู้ผลิตผลิตสินค้าที่มีคุณภาพแล้ว และมีประโยชน์อย่างไรมาดูหัวข้อต่อไปค่ะประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มี คุณภาพ ผู้ผลิตที่ผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้นก็จะได้รับประโยชน์ดังนี้มาดูประโยชน์อะไรบ้างหนึ่ง ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ หรือที่เรียกว่าอะไรกำไร ลูกค้าไว้ใจผู้บริโภคไว้ใจ เขาก็เรียกซื้อเรียกหาไปเลือกใช้สินค้าที่เราผลิตขึ้นมา ปากต่อปากปากต่อปากซื้ออันนี้สิดีอันนี้สิดี เราก็ได้ผลกำไรในระยะยาวผู้ผลิตก็ได้ผลกำไรในระยะยาวเนื่องจากแนวโน้มการบริโภคเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเป็นที่ไว้วางใจนะคะ ต่อไป2เป็นแรงผลักดันให้ผู้ผลิตรายอื่นๆต้องแข่งขันกันปรับปรุงคุณภาพของสินค้าหรือบริการของตนในด้านเทคโนโลยีโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ 3. เกิดการยอมรับของผู้บริโภค อย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้ว่า เมื่อสินค้าเราดีมีคุณภาพ ผู้บริโภคเลือกใช้แล้วถูกใจ พอถูกใจ ก็จะมีการบอกต่อยี่ห้อนี้สิสิ่งนี้สิดีฉันใช้มาแล้วนะคะเป็นที่ไว้วางใจและยอมรับ ดังนั้น การเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพจึงหมายถึง ผู้ที่ มุ่งสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจแต่ยังไงแต่ควบคู่ไปกับการสร้างความเจริญให้กับชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมครอบคลุมหมดเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะตนเองต้องหันกลับไปดูชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมด้วย หรือมีความรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเติบโตร่วมกันอย่าง ยั่งยืนในอนาคตนั่นเอง สุดท้ายเรามาดูใบงานกันนะคะ เป็นใบงานสั้นๆนะคะไม่ยากเลยคุณครูขอทำความเข้าใจว่านักเรียนคะ เมื่อมีภาระงานหรือว่าใบงานต่างๆแต่ละวิชาเนี่ย ลูกต้องรีบทำเคลียร์งานให้เสร็จให้เป็นปัจจุบันนะคะถ้าสั่งสมไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยพอ สุดท้ายแล้วนักเรียนจะลุกเร่งมือสับสนวุ่นวายแล้วก็ทำไม่ทันนะคะ มาดูค่ะ ใบงาน ที่1ของวิชาสังคมศึกษาในภาคเรียนที่2นี้ใบงานที่1เรื่องผู้ผลิตที่มีคุณภาพทำยังไง ให้นักเรียนสรุปบทบาทของผู้ผลิตที่มีคุณภาพเป็นอะไรคะเป็นรูปแบบของแผนผังความคิด พร้อมตกแต่งให้สวยงาม อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนักเรียนสามารถออกแบบให้เป็น งานของตัวเองที่สวยงามคุณครูเชื่อเหลือเกินว่า นักเรียนป.6 ที่น่ารักทุกคนจะสามารถสร้างสรรค์งานออกมาได้ สุดยอด นะคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวคุณครูจะ รอตรวจงานของพวกเราอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพ ด้วยนะคะโชคดีค่ะเจอกันในคาบต่อไปสวัสดีค่ะ